ไปหาทางใดก่อนได้นะ
มื้อเช้านี่นะ
โอ้
ป๊าด ยายรวยพอได้หน่อไม้ไล่มาแต่ทางใดอีกดิเฮ้อ
อ้ายเอามาแต่บ้านนะดู คุณเอาไปหา
หน่อไม้ไล่ไปหาไอ้ไสนี่นะ อันนี้เป็นหน่อไม้ไล่พี่น้อง หน่อไม้ไล่กับหน่อไม้บงแตกต่างกันเด้ หน่อไม้ไล่มันสิเป็นใบแบบนี้เนาะ เป็นใบแบบนี้แล้วมันสิขนพร้อม มีขน แต่ว่ากอไผ่กอมันนี่สิบ่มีหนามเนาะ หน่อไม้ไล่หน่อไม้บง บ่มีหนาม
บ่ มันอันนี้ก็มัน
นี่ แต่มันสิเปลือกแข็ง กาบแข็ง
ตาตีหลังก็เฮา
แต่ว่าแกงแซ่บพี่น้อง
แม่น ผู้ดีแกงหน่อไม้
ได้หน่อไม้มาอีกแล้วสองถุงพุ้นเด้
หน่อไม้ไล่อะไรเนี่ย
เทผมดูยายรวยนี่
ที่ใส่
นี่แหละ เอาลงโลด ป๊าด ได้บักเขียบพร้อม บักเขียบของคุณยายนั่นเบิดแล้ว อันนี้เป็นนำหลังบ่คืออัน
มันก็ตา
เป็นรุ่นหลังแล้วอะ
เป็นรุ่นหลัง
แต่ก่อนห่อเขาของเฮาก็เบิด
มาบ่มมาให้หญ้าเหลือเท่านี้แหละ หมากสุกมันเหลืออีก
อันนี้หมากสุกมัน
ไม่แล้วบ่มเอาว่ะท่านประธานนิดน้อย
หน่อไม้ไล่เนาะ ไปต้ม ต้มจ้ำแจ่วมะนาวหรือว่าป่นปลาดุกพี่น้อง นี่
งามอีหลีเนาะ
ไปหาอยู่ป่าได้นี่นะ
อุ้มน้ำคลองพุ้น
นี่ เออ ป่าอุ้มน้ำคลองนี่นะ หมีดำลงอ่ะ ของอันหนูแฝดนี่เอง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีนะ สบายดีลูก
เอากินอยู่ขนมนี่
สบายดีพี่น้อง
กินกะแลมด้วย สบายดี
สบายดีร้อยแต่นะ
อันผู้ใหญ่บ่ได้มานำ สบายดี
เออ
เจ้านั่งไปหานะ
อันนี้ก็ลูกของอันคุณยายอันที่ไปกับคุณแม่นะพี่น้องเนาะ เป็นลูกพี่ลูกน้อง ลูกป้า ก็ไปหาหน่อไม้ไล่มา
แล้วเขาก็มา
หังก็มาเอามาให้ จิหล่อบ่มีบ่ซุมื้อ หายากเนาะ เขาเจ้าขุดขายแหม
ได้แต่ช่วงนั้นแหละ
เสียอะไรยายรวยต้มบ่ หรือว่าต้มไว้แกงบ่ แกงก็พอปานนั้น แกงก็แทบซุมื้อ แล้วว่าสิแบ่งไปให้สวรรค์แหน่เพิ่นว่า บักเขียบของเพิ่นกาบักหลาย
โอ้ย ฮ้อนดิ
อันนี้เอามาให้คุณยายพี่น้อง เพิ่นเอามาให้คุณยาย เพิ่นได้นั่นได้นี่ เพิ่นก็เอามาแบ่งให้ เอามาให้อยู่เรื่อย ก็สิเป็นจิโปมหน่อไม้ ทั้งพุ่นเห็ดปวกบ่ได้ออกบ่
ออกก็บ่หลาย ไปหาวานนี่บ่แก่
บ่ได้กิโล บ่มีกิโล
บ่มี
บ่มี แต่เก่าเราก็เอามา ลงไปหมีดำ สบายดี สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋า แต่ว่าหน่อไม้อันนี้แถวบ้านบ่มี บ่มีเด้ หน่อไม้ไร่ นอกจากเขาปลูก เออ แต่ในถุงนะไปให้มันก็ได้ ยายรวย กินบ่เบิดดอก คันไปหาก็ไปหาไกลหน่อไม้ไร่ เป็นหน่อไม้ที่เขาเจ้านิยมแกงกันเนาะ มันสิหอมและมันสิกรอบ แซ่บกว่าหน่อไม้ประเภทอย่างอื่น นี่
แกงกะแซ่บแล้ว
แกง เอามาต้มแกงนะแม่
หน่อยเนาะ
หรือว่าต้มกับ
ต้มจ้ำแจ่ว
แจ่วมะนาวกะแซ่บพี่น้อง แต่หน่อไม้อันนี้มันสิบ่ค่อยขม มันจืดไว บ่คือหน่อไม้ป่า
ฮ้อนจิบหายนี่มื้อนี้นะ
บ่ได้เข้าโรงเรียนรอบบ่ายบ่ทำ เออ วันศุกร์ น้องทำให้ก็มาแต่โรงเรียน กะแลมยังอยู่ เอามาสู่น้องกินดู
ขัวไข่ให้เขาทำ
ไอติม พ่อแม่ไปใส่เบิดซะ
พร้อมรออยู่ปี เที่ยงครึ่งเจ้าไปหาเห็ดเพิ่นบ่
มาก็บ่ค่อยเห็นไผ เขาได้อยู่เห็ดนะ
ได้พอแกง
เห็ดปวก แต่ว่าก็ขี้คร้านหาเนาะ มันออกบ่หลาย ไปเบิ่งกะแลมดู เอาแนวตักมานำเด้อ
มันเปื้อนเด้อว่ะ เด็กน้อยช่วงบ่เห็นมา ช่วงใดเปื้อนแห้งเลยว่ะ
มันหางกะแดด มีฝนบ่ตกเมื่อวานเลยพี่น้อง หางกะแดดเมื่อวานกับมื้อนี้เนาะ ทางก็เริ่มแห้งแล้วล่ะ ไปกับผู้ใดไปหาหน่อไม้
กับแม่คนนั้นแหละ
เออ ไปสองเฒ่า
หาอยู่ไส
แล้วบ้านอุ้มหนองคอง
แถวบ้านอุ้ม แถวนั้นน่ะป่าหน่อไม้ไร่หลาย
ก็จูดแล้ว
แถววัดป่านะ
มันก็ป่าบ่หกเลย
แต่หน่อไม้อันนี้มันออกหล้าเด้ มันบ่คือหน่อไม้อัน หน่อไม้ไผ่ป่าเฮาน่ะ คือมันเบิดแล้วเนาะ มันขึ้นเหี่ยวเบิดแล้ว มีแต่แหนงมัน
ย่างก็จะเฮ็ดไม้ตอกข้าวเนาะ
แต่ว่าหน่อไม้ไร่เนี่ยมันสิออกหล้า ไปหาก็ยังพอได้เก็บได้กินอยู่
เขียบกับพวกกระดกเนาะ
มะเขียบแล้วเราเป็นหล้า
เป็นหล้า
ของเฮาน่ะเบิดแล้ว มื้อวานนี่ก็คุณยายไปหาเลาะเก็บแถวนี้
ดอกมันหล่นเบิด มันเป็นดอกไม้อีก
เออ เป็นรอบสอง
มันบ่จับช่วงคนป่ามันได้แดดนี่ ซั่นโอ้ยมันก็ดกเลย
ของโปรดคุณยายมะเขียบ
เอาอีกบ่มมาให้ลาวบ่ทันอีกน้อย สุกมาหนึ่งบิ บิ เอามาบิ ตาตีแล้วบ่ให้ละบ่มเอาว่ะ
มันหวานนี่ค่ะ แล้วมากินกับข้าว
ให้ละบ่มเอาว่ะ
ไปเอาจานใหญ่มาใส่ จานอันขาวใหญ่นั่น
เจ้ากระตักให้มันเลย เอาตักเลย
ตั้งแต่ฝนตกมากะ พนักงานขายไอติมก็จนบ่มีไผออก ฝนตกซุมื้อ ทางก็เปื้อน แถมยังบ่แดด มีมื้อนี้ออกจักเจ้า ออกเจ้าหนึ่งบ่ ข้อยเห็นขายอยู่พุ้น แดดแล้วก็เริ่มออกขาย ท่านผู้ชม อันนี้กิโล เกือบ 2 โลนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นไอศกรีมกะทิมะพร้าว มาทุกครั้ง จะตักให้ทุกเทื่อ บ่ได้ซื้อขนมไว้ สาเหตุที่มานะเพราะหยังพี่น้อง อยากกินขนม เขามาแล้วเขาเคยได้กิน เวลาอันนั้นก็ชวนพ่อมาเด้ ไปบ้านอำมาลา ผู้ใหญ่คือบ่มามื้อนี้
ไปโรงเรียน เพิ่นเข้าโรงเรียน
ไปโรงเรียน ผู้นั้นน่ะขี้อาย แต่ว่าผู้น้อยนี่เว้าอยู่ กินบ่
กินนะสิ เอา
เว้าแล้ว
เออ เว้า
รู้จักเว้าอยู่ แต่ผู้ใหญ่น่ะอาย
เถียงเขาเว้าเป็นคือหยังอยู่เถียงเขา
ชื่อหยังนะทำ ฮะ ลืม
น้องบิว น้องแบม
น้องบิว น้องแบม
คนใดเอื้อย คนใดน้อง
เนี่ยเอื้อย ออกกำลังเนี่ยเอิ้นเอื้อย นี่ได้ออกก่อน
แฝดนะจ๊ะ ซุมื้อนี้อย่าว่าแต่คนเถาะ งัวเขาเจ้าก็ได้แฝดหลายว่าซั่นซุมื้อนี้
แฝดสี่
ในบ้านนี่มีแฝดสอง แฝดสี่
งัวน้อยพุ่นเด้อลูก แฝดสี่
แล้วว่ามันเหี่ยเด้อ เฮ็ดได้เอา
แล่นแซวแซวอยู่ออกมาเลย
งัวไผ
แล้วมันเหี่ย
งัวก่อน
เออ หมุนกิน กัดกิน คอยกัดกิน หมุนลง เออ
งัวสะอุ่นก็ได้แฝดสองนั่นแล้ว
ปีกายคือว่าได้แฝดสอง ปีนี้ก็แฝดสองอีกที
ปีกายบอกที่ว่าได้แฝดสอง ปีกายเนาะ
คือปี
แล้วจักงัวผู้ใดอีกก็ได้คือกัน
คือว่าปีนี้ก็คือว่าได้อีก บ่แม่นบ่
แล้วผู้หนึ่งจักงัวผู้ใดก็ได้อีกแฝดสอง
งัวก็คู่มื้อตะกี้บ่ได้มีเด้อ งัวแฝดสองแฝดสาม
แฝดสี่
คู่มื้อนี้มีไปเบิดเลย <laughs> อีหยังก็ได้ มีแต่แฝด
นี่มาเคิงกะลิตะกี้นะ
อ่ะ แล้วเขาก็บ่เคยเห็น
เห็นอยู่งัวแฝด
อ่ะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ ขอบใจเด้อ
โอ้ย
อ่ะ ยับมาพี่ นี่ เจ้ายับมาพี่
คิดแต่ว่าปากเกี้ยงมันเป็นเอาแฝดเดียวเท่านั้น หมุนน้ำ
เอาแม่เจ้าคือเลี้ยงงัวบ่ทำ
กินอันนี้บ่จัง
คือกวนชวน
ได้ยินว่าสิปลูกพริกอยู่สวน
เออแล้วก็กัดเอากับหมุนน้ำ
อย่าเลียอะไรมันสิเหี่ย
หมุนน้ำกัด
อ่ะ ของเจ้า
ของฝากกันเลย
บ่มีหยังให้กินพี่น้องจ๋า เพราะว่าบ้านเราขายไอติมก็สิได้กินแต่ไอติมนี่ล่ะ
นั่นแหละ
บางเทื่อก็มีขนมก็ได้ให้อยู่
แกงหน่อไม้เออแกง
อันนี้เขาเจ้าอัดใส่ตู้ไว้เนาะ
แกงไป
บางเทื่อมีคนอันนั้นก็มารับไปก็อันนี้
กัดกิน
นางเขามาแต่ใส่อยู่ เมียจะมาละทำ เอิ้นว่ากินกะแลมแม่ บ่แม่นจะได้จะหาว่าเจ้าวางแผนจะเอาสมบัติเราอยู่
เปิดแล้วนี่
อ๋อ เรามีสมบัติใด
ไม่ได้กินกะแลม
ที่ดินพร้อมหนี้สิน
ได้หลายกว่าที่ดิน
เรามีสูตรอัน สูตรก๋วยเตี๋ยว 100 ล้านพุ้น
เฮ็ดบ่เป็น
เอาหน่อไม้มาที่ใส่
ก็คู่แฝดเอามา
สั่งอันไรเดอร์แมนเอามาให้
บอกมาต่างหาก จึงปูปักคนมาแล้วล้างไปล้างมันเลย
นางอำมาลาไปใส่สันมันอยู่อยู่
ไปเจียมปลาแหลม
แม่ถือแจกแจกเขาเรียกว่าเขาจะจ้าง
ครับ
โอเคค่ะ
อ้าว
อุ้ย มากัน
มาทีหลังดังกว่า
ขอบคุณค่ะ
นางก็ยังว่าอันดวงนางอันดวงหยังนะ ดวงพากิน <laughs> ว่าแต่ลงเฮือนปั๊บได้กินโลด เออ เพราะว่าก่อนที่นางสิไปเฮือนใดแต่ละมื้อนางสิเบิ่งนาฬิกา ประมาณ 11 12 โมงนี่ไปได้กินแน่นอน
สั่งกำลังกิน
เออ
จะได้เขาก็ต้องกินข้าวเนาะ
เออ ถ้าออกเวลาช่วงนี้ ออกจากบ้านเวลาช่วงนี้สิบ่อดบ่อยาก
ต้องดูฤกษ์ดูยามเขาว่า
ก่อนสิออกจากบ้านต้องดูฤกษ์ ดูเวลา ว่าไปท่านผู้ชม บ่ได้พากันไปหาเห็ดบ่มื้อนี้
บ่
ยอดหลายเขาก็จะเมื่อยล้า
ก็ได้กำหนึ่ง ไปกูมื้อได้ว่าบ่ไป เมื่อวานก็ไป
บ่
วานได้ถ้วยหนึ่งวาน
เขาก็เจ็บคอ
วานได้ถ้วยหนึ่งวาน มื้อนี้ได้อันกำหนึ่ง <laughs> เขาแต่ดอนเก่านะ คนก็รุ่นๆ คนนะคะ ดอนในแคมวัดนั่นแหล้ว แคมโมกันนะ ออกเบิด
บ่
ออกเบิดบริเวณดอนตอนนั้นกี้ เขาไปเอานะ
ตอนแรกก็มีห้องมีแต่ยายนาไปเอาเนาะ ไปแล้ว แล้วไปเมื่อได้กันเต็มกระตาเลย
หวยเมื่อวานเนี่ยเขาไปเอา
ดอนนั่นนะมันอันนั้น
เมื่อวานนี่
มันถึกมันหมัก
อีอันนั้นอีว่าไปเอามันก็ได้ 4 โลมันไปขาย เขามันน่ะมันเยืองเนาะก็คืนมา
แซ่บบ่
แซ่บ
หืม
แซ่บ
เยอะ
แซ่บ
ถึกใจอีดอกกะแลม
ของหมักเล็กหน่อย
อากาศร้อนๆแบบนี้
ไปได้เข่าหากระบางชุกและ
นะมันก็ซอง
คือกันนี่แหละของกระสอบ
ซอง
ซ้ำกันนะ เขาเจ้าอันจ้างรถเกี่ยวได้ลำบาก
ปลาบ่ลงอีก
เขาเกี่ยวแล้ว
เอาคนคนนี้ออกเขาบ่คันเรื่อง
ปลา
ยังป่าบืนลงบ่ใหญ่รวย
มันลงวันสาม
มันแดดเนาะ
บอกได้สามเถื่ออยู่เขายาม
น้ำปลาเค็ม
ปลาข้อปลาเข่ง
น้ำมันยังไหลจอก
มันเอาลงมันนี่จะมาลงอีก
ๆมันไม่ใช่ลงหยามมาครับ
เสามีสร้างบ่รู้ผู้ใด
มันแดดแล้วมันลง
มีไผลง
ตอนเที่ยงยังมีไฟลงเลยนี่คือไม่ใช่แม่น
ก็น้ำอยู่เทิงนี่เขาเป่งมาแล้วมันไหลอยู่
โทรถามอีเมยหูอยู่
มันเบิน
มันเบิ่งป่าอยู่เมื่อมันโทรบอกว่ามันมีแต่มันเลยโทรบอก ว่าก็ช่วยๆก็ยาม
มันแดดออกแล้วป่าบืนไปที่น้ำมันไหล
ค่ำก็ยามบ้าน
แม่คนมาแห่งสิลงเลยป่ะ
เอาลงบนมีบาดเนี่ย
ไปน้ำพ่อบ่
แล้วได้กินป่าอยู่
บ่นะเมื่อไหร่นะเพราะว่าน้ำท่วมให้นาเนี่ย มันใส่โต้งใส่เต้งครับ
คือว่าย่างอยู่ป่า
อันเดียวอันเดียวเรามาเอาเมื่อวานเมื่อก่อนอ่ะ
ไป
ดอยถ่ายเด้อพอจะเอาไม้ไป
แม่ยังนะ
วันเด้อ
แม่อี
แม่อันอีลินนะ
เอามาเอามือก่อน
แม่อีลิน
ไปตักให้เรา
ไปน้ำบ่ตักกิน
ไอ้บ้าไอ้บ้า
จะเอาอีกบ่
น้องบิวน้องแบม
จักปีแล้วเนี่ย
3 ปีกว่า
สามแหละ
สามแล้วบ่
3 ปีกว่าแล้ว ก็จังเขาบอกเป็นเมื่อ
มันยังน้อยอยู่เนาะ
ตัวน้อย
ปีกว่าเนี่ยฮัดว่าว
เริ่มสิ
โทรหาใครบ่ได้
อันนี้จะได้เลยครับเนี่ยเขาจะตักให้เจ้าแล้วเมื่อกี้
จะกินแล้ว
พอแล้วอย่ากินลาย
อยู่ไหน
อย่ากินลาย
เออ เออ มาหอดใส่รถเนาะทำเนาะ ใส่พอดีเลยอำมาลาน่ะ
นะ
เนาะอันนั้น
อย่ากินหลายกินสองอันพอ
จ้าก็
กับใจเด้อ
อย่างนี้แหละ
กินหลายได้เป็นหวัด
อ้าวมันมาสิดานครับ
แต่สิดามันใช่
เอาไปตั้งห้าแล้ว
เป็นตะวัน
ปกติเดียวมังนาวที่ด่าบ่นะ
สิดา
มันจะคลองขาข้ามมานี่
หวานแล้ว
เอาเนี่ย
เอาไหม
เอา
ใจเด้อ
เละ
พอ
ทานี่เด้อ พอไปเอาหน่อไม้ให้เราเด้อ
ถ่ายได้ลูก
ทานี่เด้อ
เล่นพ่อมึงไปเอาถ่ายใกล้ๆ ถ่ายได้นะ
เงินเลยนี่
คนหูถ่ายใกล้ได้ลูก
ทานี่เด้อ
อันนี้นะเอาไปให้สาววันพี่น้อง บักหลายๆ เด้อ
อ่ะ แปดนะ
ต้องมาเขียน
เอาขี้ด่านี่ร้อย
ได้บ่ย้อย
กินได้เลยเด้อ
ขี้ด่านี่ร้อย
ได้ลูก
คลองไป
โอ้ ให้เขากินกระแลมก่อน
อันนี้ด้วย
มันบ่ได้เป็นแมงเป็นบ่งบอก
บ่
เอาไอ้คนที่ถือมันไม่ได้
มันฮ้อนเอ้า คือฝนสิตกนี่
คือหมากเกี้ยงหมากบ่เกี้ยง
แต่ว่าแดดส่องมา
แล้วแต่เอาไปไหม
ไม่กิน
แล้วก็เบิดเองเข้ามา
ไปข้าวตะกี้
จะเป็นอย่างบ่ค่อยอยาก
กินมาขี้
แค่ว่าต้นในกลางทุ่งนะหวานหวานเลยยายรวย
ค่อยไปกิน
แต่ว่ามันเป็นอยู่บ่เห็นอัน บ่ค่อยมีคนกิน
มันเป็นตลอด
หวานในต้นอันนั้น
ผ่านนะ
หวาน
เออ ต้นแน่น
โอ้ย แม่เอิญจอบมื้อนะ เราเลี้ยงงัวนะ
ไปหาแล้วก็
ทำไปปีนกิน
แต่ว่าต้นนี่ก็ดกดกคนโพน แต่ว่ามันบ่ค่อยหวาน มีแต่งัวกิน
มันเฉยๆ มันจะ
ยับมา ยับมานั่งพี้มา ยับมาพี้มา
อย่ามา
อย่ามา หมาสิกัด
มาพี่ไป
เออ ยับมา
เออ อย่ามาลูก เออ นี่แหละคนโห คนโห
แต่ว่าเพิ่นได้หยังกะเอามาส่งเรื่อยๆ เลยพี่น้องเนาะ ได้หน่อไม้ ได้กบ ได้ปลา ได้อิหยังเพิ่นก็เอามาส่งให้อยู่ เรื่องของเรื่องก็นี่แหละ อยากมากินไอติม อยากมากินขนม
ตลอด
ยับมาพี้มา มานั่งพี้ ยับมา ยับมา หมาสิกัดนะ ยับมา เอา ไปไว้
เห็นบ่ทงกระแลมเนี่ย ยับเข้าไปไว้
เออ ยับมาพี้มา มานั่งพี้มา
เออ ยับมาแล้ว เออ นั่งน่ะลูก เออ นั่งน่ะลูก
แต่ว่าเอื้อยนะย่านนะบ่ได้ เอายังให้ยังบ่ยอมเอา อาย พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบาย
สบายดีดู สบายดีกล้องดู
สบายดีกล้อง สบายดีกล้อง
สบายดีซะ สบายดีก่อนเร็วๆ
สบายดี
จะกินขนม สบายดีเร็วๆ
สบายดีลูก
สบายดี สบายดี
สบายดี
คำยาวเลยยังบ่เอา